ครับผมสวัสดี ก่อนเที่ยงตอนเที่ยงนะครับผมเดี๋ยวมาดูชวนชมนะ อันนี้เป็นชวนชมที่ใส่ปุ๋ยทั้งหมดทุกต้นนะเดี๋ยวมาพูดเรื่องการใส่ปุ๋ยชวนชมด้วยแล้วก็มาพูดเรื่องปุ๋ยด้วย อันนี้เป็นปุ๋ยที่ใส่นะ อันนี้เป็นปุ๋ยที่ อันนี้ใช้สูตร 16 16 แต่ว่าถ้าเราต้องการดอกนะก็แบบ24 24นะครับผม แต่ว่า ตัวนี้ก็โอเคนะ ตัวเดียวก็จบเช่นกัน อันนี้ก็ ชวนชมอ่ะ ถ้าให้ปุ๋ยนะชวนชมที่ตอเหลืองอย่างนี้ ก็จะกลับมาสร้างกิ่งได้สมบูรณ์แล้วก็พร้อมที่จะออกช่อดอกให้เรา เห็นไหมอวบๆสวยๆแบบนี้เป็นชวนชมที่ให้ปุ๋ย การให้ปุ๋ยที่พอเหมาะนะก็ไม่ทำให้เน่า อันนี้เยอะไปไหมก็ไม่ถือว่าเยอะนะ เร่งอย่าให้งามไว รากเน่านะ ดินจะมีเชื้อรานะ ถ้าช่วงมันจะติดเชื้อราจากกิ่งจากลำต้นจะทำให้รากเน่า บางครั้งก็ติดจากเชื้อราจากในรากนั่นแหละ แต่ว่าเรื่องปุ๋ยนี่ โอกาสทำให้ชมเน่ามีไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะว่ามีไหมนะ แต่ว่า สำหรับผมที่เคยใส่มาก็ไม่เห็นเน่านะ แต่ว่าเราต้องให้น้ำสม่ำเสมอนะ ให้น้ำสม่ำเสมอด้วย การให้ปุ๋ยไปเราต้องให้น้ำ เช้าเย็นด้วยนะครับผมต้องให้น้ำเช้าเย็นด้วย นะ บ่แม่นไล่เจ้าดีบ่ต้องถาม <laughs> เราจะได้ดอกมาแบบนี้เห็นไหมสวยๆแบบนี้ จะสร้างกิ่งขึ้นมา ให้กิ่งอวบสมบูรณ์แล้วก็เราจะสามารถเอากิ่งเหล่านี้ไปสร้างสายพันธุ์ใหม่หรือว่าเราจะไปทำใหม่หรือไปเสียบเกสรใหม่หรือเราจะเอาไปเสียบอะไรก็ตามแต่ ชวนชม แต่ว่ายังขายได้ไหมถ้างามๆเหมือนยังไงก็ขายได้นะถ้าเราทำสวยๆงามๆดอกที่สวยยังไงก็ขายได้ แต่ว่าชวนชม ผมไม่ได้ทำเพราะว่าผมต้องดูแม่ในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำ ก็เดี๋ยวให้อะไรมันดีๆกว่านี้หน่อยนะเดี๋ยวแดดมาแล้วครับผมอากาศร้อนแล้ว คงได้เสียบแล้วในวันสองวันนี้แหละนะครับผมก็ได้เสียบชวนชม แล้วก็จะได้ทำมาชมให้ดูว่าเราทำแบบไหนจะถูกวิธีในการเลี้ยงชมให้สวย ให้ออกมาแบบนี้กิ่งสมบูรณ์แล้วก็มีช่อดอกพร้อมจะให้เราได้ดูดอกกัน ไม่ยากนะครับผมไม่ยากการทำชมไม่ยากเลย แต่ว่าถ้าเรากลัวนะการทำชมถ้าเรากลัวว่าให้ปุ๋ยไปแล้วโอ้โหเน่านะอย่างนั้นถ้าเรากลัว ไม่งามนะครับผมไม่งามจริงๆชมงามได้ในฤดูเดียวนะเลี้ยงธรรมชาติน่ะคือฝนมาเท่านั้น จะเป็นฝนช่วงแรกจะมี น้ำฝนหน่อยมี ออกซิเจนสูงหน่อยในช่วงที่ตกมาครั้งแรกไงจะทำให้ชมงาม หรือว่าพืชผลต่างๆจะงาม แต่ว่าหลังจากนั้นก็แบบปกติแหละแต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้ มันต้องใช้ปุ๋ยอย่างเดียว ก็ขอบคุณท่านด้วยนะที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมมีอะไรก็ถามมาได้นะครับผมทางช่องทางไลน์ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ